ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook ดูใบสายเดินเลนกันด้วย นี่ครับ มาอยู่อู่ช่างไหน เป็นลูกน้องช่าง เมื่อวานก็มาแต่ไม่ได้ถ่ายมืด นี่เป็นลูกน้องช่างหนึ่งวันครับ อันนี้ช่างเขาบอกว่า สั่งลูกมาอย่างเดียว คนของขุงมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ลูกขุบอย่างเดียวครับ ก็เป็นลูกสองนิ้ว ยาวน่าจะ สองเมตร ยาวสองเมตรป่ะเนี่ย ลูกเมตรเก้าสิบ อ่าบอกยาวเมตรเก้าสิบนะครับ ก็คือเขาสั่งแต่ลูกอย่างเดียว เนี่ย เป็นคนของขุงนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ยาวเมตรเก้าสิบ เป็นเหล็ก แป๊บแดงหนานะ แล้วก็เป็นใบหนา แล้วก็เป็นเพลา อันนี้น่าจะนิ้วครึ่งนะอย่างใหญ่เลยเนี่ย อ่ะเป็นเพลา นิ้วสองเลย นิ้วสอง อ่านิ้วสองนะครับพูดผิด ก็จะเป็นอันนี้คือไม่เอาทั้งตัวนะครับเอาแค่ลูกขุบอย่างเดียว เดี๋ยวรอช่างแป๊บนึงเดี๋ยวจะถามราคาเลยว่ามันเท่าไหร่ แล้วมันก็มีคน สนใจที่
สามพันสองลูกยาว
ลูกเนี่ยเนี่ยนะเท่าไหร่
สามพันสอง
สามพันสองนี่ถามช่างเท่าไหร่นะ
สามพันสอง
สามพันสอง
ลูกยาวหนาเป๊กหนา
ยาว เป็นเหล็กหนา ยาวเท่าไหร่ เมตรเก้าสิบ
เมตรเก้าสิบ
เป็นเหล็กหนานะครับนี่ตัวนี้ แล้วที่ใครที่ถามมาผมถามผมมาในเพจนะที่ว่าสนใจถาดถ้าถาดอย่างเดียวล่ะ
ถาดยังไม่ได้รับ
อย่าถาดยังไม่ได้รับ ก็
เอาของตัวเองยังทำไม่ทัน
ลูกขุบอ่ะ รับไหมตอนเนี้ย
รับนะ
อ่าลูกขุบรับนะครับแต่ส่วนมากจะทำยาวหรือสั้น
ยาวแค่เมตรแปดสิบ
อ่าเขารับยาวแค่เมตรแปดสิบนะครับ
มันเป็นลูกเล็กอ่ะ
เป็นลูกเล็กนะ แล้วใบรุ่นนี้ช่างบอกว่าหมดแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็จะจะไปซื้อใบตลาดแล้วล่ะ
เอาปกติเรา
ใบปกตินะ ก็ ใครที่สนใจลูกขุบก็ทักเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่างก็รับแล้วแล้วได้ข่าวว่าเปิดคิวใหม่ คิวไหน
ไปเอ คาบเดือนตุลา
เดือนตุลา
เดือนตุลาพฤศจิกา
อ่าเปิดรับคิวใหม่แล้วนะครับใครที่ว่าสนใจก็ทักเข้ามาได้ ทักเข้ามาคุยกับช่างครับ
เต็มพิกัดเต็มพิกัด
นี่เต็มพิกัด ก็ยังคาล้ำอยู่กี่ตัว
จองมาแล้วตุลาจองมาแล้วห้าตัวห้าตัว
กี่ตัว ห้าตัวนะครับคิวเดือนตุลาใช่ไหมห้าตัวเนี่ย
ปลายปลายเดือนตุลาแหละ
อ่าห้าตัวนะครับ ก็คือไม่มีลูกน้องเนี่ยเข้ามาช่วย
เปิดรับตุลาแต่ทำก็นู่นแหละพฤศจิกาแหละ
แต่คือขึ้นอะไรไว้ ขึ้นอะไรไปสามสี่ตัวแล้ว ก็คือพร้อมเปิดคิวใหม่แล้วครับ แต่นี้ก็คือใครที่สนใจลูกขุบวันนี้ก็มีคำตอบให้แล้วคือสามพันอะไรนะ
สามพันสอง
สามพันสองเป็น
สเปคยาว
ยาวเมตรเก้าสิบเหล็กหนา
เมตรเก้าสิบสองเมตรราคาเดียวกัน
อ่าเมตรเก้าสิบกับสองเมตรนะครับเหล็กหนาก็จะได้แบบขุบทรงนี้ไปเลยนะ ลูกขุบไปถึงก็ใส่ได้เลยเป็น ไม่ใช่บูทฝังนะครับอันนี้เป็น
เป็นกลุ่มเราธรรมดาไงกลุ่มตลาดเขาใส่
อ่าขุบ ขุบตลาดที่เขาใส่กันนะแต่คืออยากได้แค่ลูกอ่าช่างจัดให้ครับ
ออกมาจัดให้
ขอมาจัดให้แล้วก็มีงานล้อ นี่
งานแปลง
งานล้อเอาแต่นี้ของใครนะ
สุโขทัยครับ
<coughs> ของคนสุโขทัยนะครับไม่รู้ว่าช่องผมเป็นอะไร
เอฟ ซี เอฟ ซี
เอฟ ซี ครับ
เอฟ ซี
ช่างบอกว่าเองทำช่องเกี่ยวกับอะไรคนแก่โทรมาหาพี่ลืมหมด เขาชอบในผลงานนะครับนี่ครับ
ของ
ชอบ
ลุงเล็กลุงเล็ก
อันนี้ของลุงเล็กนะชอบแล้วก็เลย
ดูอยู่เปล่าไม่รู้
ถ้าถ้าลุงเล็กดูอยู่นะครับเดี๋ยวจัดให้อันนี้ก็คือลากมาจากสุโขทัยเลย ช่างบอกว่าอะไรนะเพิ่งดู YouTube เสร็จเลย
ดูเสร็จ ดูเสร็จ
แล้วก็มาเลย
โทรมาเลย
<laughs> ยอม
มาเองด้วย
ยอมใจจริงครับลุงเล็กอ่าเดี๋ยวจัดทรงสวยๆให้เลยนะ ก็เอาถาดตัวนี้แปลง
ส่ง
เป็นทรงของช่างในแล้วก็เป็นทรงขุบช่างในนะครับเอาลูกเดิมใช่ไหม
เดิมหมด
อ๋อลูกเดิมก็ โอเคครับผมนี่ครับของลุงเล็กเดี๋ยวจัดให้
แต่ ยังใหม่อยู่ถาดโอเครับรับได้อยู่
อ่าช่างบอกว่าถ้าถาดยังใหม่ลูกยังใหม่ก็ถ้าจะรับแปลงเป็นทรงของช่างก็ได้นะครับก็คือแบบโอเคเลยราคาคุยราคา
ว่าหน้างานครับ
ว่ากันหน้างานครับเพราะว่าต้องดูเหล็กด้วยว่าเป็นยังไง กันนี้งานล้อ งานล้ออีกเยอะไหมเนี่ย
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ทำ <laughs> อยู่เก่าไม่ได้ทำเลยนะ
อยู่เก่ายังไม่ได้ทำเลยครับนี่ แต่ล้อใหม่รับตลอด
สำ สำหรับงานล้อแต่ล้อใหม่เขารับตลอดนะ ใครที่สนใจสั่งเข้ามาได้ครับผม ก็คือตามคิว
ล้อใหม่ ทุกสเต็ป การดอนนั้นลม
อ่านาดอน
เครื่องแรงไม่แรง
นาดอนนาลมเครื่องแรงหรือไม่แรงเครื่องเดิมหรือเครื่องแต่งจัดให้หมดครับ
ก็มีสเปคตามใจชอบก็มีจัดให้
อ่า เออแล้วงานค้างรับไหมเนี่ย
ยังไม่มีตัวทำนะครับ
ยังไม่มีตัวทำนะแต่คือมีคนถามของ
อืม
ในเพจมาเยอะนะว่าค้างเท่าไหร่ครับอยากได้สวย อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อะไหล่ของเสียสอนนี่ก็คือค้างสยามนะ
ทางทางเสริมมาก่อน
อ่าค้างเสริมที่ว่าเสริมว่าอ่า
ทางเดิม
เรียกค้างเดิมเสริมนะที่ว่ายกหน้ากันนั่นเนี่ยยกให้มันสูงอ่ะ ก็คือ ค้างสยามมันจะเป็นมันจะเสียตรงนี้ครับนี่ มันชอบแตกนะ นี่ของเสียสอนก็แตกนะ มันเป็นเหล็กที่ว่าเขามาประกบกันนะครับ มันก็เลยผุ แล้วมันก็แตกสั่นแตกเหล็กมันบาง
ทางเดินก็รับนะ
นี่ นี่แตกเนี่ยนี่นี่จะขาดไปหากันอยู่แล้วเนี่ย ก็คือแบบ
ใคร ใครอยากยกอะบอก
มัน มันมันแตก ก็เลยทำคางแบบที่ทำให้เสียสอนไว้นะ อ่า แต่คือช่างเขาบอกว่าถ้าใครงบน้อยคางเดิมก็รับยกนะครับ ยกแบบเนี้ย อ่า ยกแบบนี้
พันห้าร้อยบาท
พันห้านะครับ อ่าสำหรับคางเดิมนะ แต่ถ้า
มีเหล็กยึดให้
แต่ถ้าขึ้นใหม่เลยก็ยังไม่รับใช่ไหม
ถ้าจองไว้รอได้
อ่า ถ้าสมมุติถ้ารองานได้นะถ้าใครไม่รีบใครอยากได้งานสวยๆนะครับ
แข็งแข็ง
ก็ได้ อ่า เหล็กแข็งๆดามสวยๆ ก็ ราคาเท่าไหร่คาง
สามพันแปด
อ่าสามพันแปดเหล็กหนานะครับ
เหล็กหนาครับ
อ่า ก็สำหรับงานค้าง เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาถ่ายขาถังให้ดู ถ้าใครสนใจเรื่องงานขาถังนะ จัดให้ครับ เดี๋ยวผมมา จัดให้เลย เพราะว่าแบบมีอยู่แล้ว
แบบนี้แล้ว
แบบมีอยู่แล้วครับ แต่ไม่มีคนทำ ก็วันนี้อยู่อู
ไอ้คนคนถ่ายต้องมาทำมันเนี่ย
คนถ่ายทำมา วันนี้อยู่อูช่างไหนครับ งานเกี่ยวข้าวไม่มีช่วงนี้ งานเกี่ยวข้าวหมดแล้ว ก็เลยมา นี่อยู่กับอาจารย์ในเนี่ย
น้องเข้ามาช่วย
น้องเข้ามาช่วยนะครับนี่ก็สำหรับของขุงนะครับ นัดรับวันไหนเนี่ย
นี่แต่ตังเร็ว
เนี่ยเขา
สั่งล้อด้วย
รออีก อ๋อ
มาความล้อล้อซิ่ง
อ๋อ มาเอาพร้อมรอนะ แต่คือบอกให้ใจชื้นมาก่อนว่าลูกขุบเสร็จแล้ว ก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวทำงานก่อน ก็ฝากติดตามนี่ครับ ช่างในโมดิฟายขุบซิ่งเมืองพิจิตรนะ ก็ เขา ขุบขุบขุบซิ่งนี่ เขาจะรู้จักในทางไหนนะ เขาไม่ค่อยรู้จักนะ ไอที่ว่า ทางที่ว่าเราแบบมาจากไหนอะไรเงี้ย
ถึง
เข้าใจไหมนะ
ไม่เข้าใจ
ไอที่เขาว่าเขาหา ไองานขุบไม่ค่อยเจออ่ะ มันเหมือนมัน
มันไม่ค่อยขึ้นไง
อ่า มันไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครสนใจงานขุบ
เพจล่างเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ไป
นี่ครับ ดูช่องผมหรือว่าเฟซผมก็ได้ หรือแฟนเพจผมก็คือวัยรุ่นดูไบสายดันเลน หรือเฟซผมก็เพชรศินินฟาร์มนะครับ อ่า งานขุบงานสวยๆผมก็โพสต์ของผมตลอดนะ
ทางเฟซทางไหนก็ได้
แล้วก็เฟซช่างไหนก็ได้ สุวรรณ
วันเปรียบสุข
อ่า สุวรรณเปรียบสุขนะครับ เดี๋ยวผมจะ แชร์ลิงก์ไว้ให้ว่าเฟซเขาชื่ออะไรก็เข้ามาหรือว่าเดี๋ยวผมแปะเบอร์ไว้เลยดีกว่า
เข้าไปดูที่กลุ่มซิ่งพิจิตรก็ได้ครับ
อ่า ช่างก็บอกถ้าใครอยากเห็นทรงเป็นไงก็เข้าไปดูที่ขุบซิ่งพิจิตรก็ได้นะสำหรับคนที่หาไม่ค่อยเจอนะครับ อ่า ก็โอเคครับฝากไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ